มาแล้ว มานี่ อันนั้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 นว่าไง นะครับ มานี่สวัสดีทุกคนนะครับอืม แป๊บหนึ่ง อะ ไม่ไม่ ไม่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  ว่าไง มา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 เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวโอ้โหโอ้โห อ่า อย่างนี้แล้ว มา มานี่มานี่มานี่ มามางี้มางี้ โอ้โหโอ้โห มา คิวใครคิวที่หนึ่ง มาแล้ว สีตาทำง่าย แอบโอ้โห มามาแม่ม โอเค เงี้ยอ่ามา ขาวมา ขาวไม่ขาว มานี่ ไม่ งับ มา สีตามนี่แล้ว อ่าฮะ มา มาขาว นะ เดี๋ยว ใจเย็น มา อ้ำงำ หาหนูแล้ว อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน งับเก่งมากเลยเออ มานี่ สีตา มา ง่ายอังงับ หมอแมม มานี่ หมอแมม มา หมอแมมมา อ่าโอ้ยเก่งจังเลยโอ้โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะลูกมา สีตา มาแล้ว มา มานี่ สีตามา ไม่สีตาตาสีตาอ่ะ เออยังโดดไม่ค่อยเป็นโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมา อย่างนี้แล้ว อ่ะถามมา ฮึบฮึบฮึบโอ้ยเก่งจังมา โอ้มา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  คิวใครคิวใคร คิวใคร สีตามา นี่ ทำไง อ่าโอ้ยเก่งมาก โอ้ยเก่งมาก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  เดี๋ยวแป๊บนึงนะรอก่อนรอก่อนรอก่อน อ่า หนึ่ง มาหมดหนึ่งถุง ครับก็สำหรับอ่าเจ้าแก๊งนี้นะครับ อ่า เป็นหมาจรนะครับ น่ารักนะครับห้าตัวก็ ผมจะอยู่แถวใกล้ๆเนี่ยนะครับ อ่าเช่าห้องพักอยู่นะครับ อ่า ก็ผ่านทุกวันนะครับเส้นนี้ คือเดิมทีอ่ะตรงนั้นนะครับมันจะเป็น ร้านก๋วยเตี๋ยวเก่านะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเก่าเลยก็ คือไม่รู้อะว่า ใน ในกลุ่มพวกนี้นะครับ อ่าจังหวัดนครนายกครับ อยู่จังหวัดนครนายกนะครับอ่าอำเภอเมืองแถวแถว รู้สึกเส้นตรงนี้จะเป็น อ่าโผล่ไปตรงวัดโคกลำดวนนะครับถ้าผมจำไม่ผิด อ่าวัดโคกลำดวน อ่าตะเข็บอำเภอเมืองแถว โรงเรียนเตรียมทหารนะครับอ่าเส้นนี้เนาะ เข้ามาจากตรงนู้นปากทางจปรนะครับ เจอน้องแก๊งนี้ได้นะอ่าเมื่อกี้เล่าถึงนะครับ มันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ แล้วก็หมาพวกเนี้ยเดิมทีมันก็เคยอยู่ร้านนั้นนะเนาะไม่รู้ว่าเขาเอามาเลี้ยงยังไงแล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะมันปิดตัวลงเนาะไม่รู้ด้วยเหตุอะไรนะครับ คือเขาก็ย้ายร้านไปแล้วก็ทิ้งพวกหมานี่ไว้นะครับ แล้วก็ล้างไปนานเลยนะครับแล้วก็ร้านมันก็ล้างไปนานเลย พอมันล้างไปนานแล้วเนี่ย หมาพวกนี้มันก็เลยอยู่ที่นี่กลายเป็นหมาจรไปนะครับ คนผ่านไปผ่านมาก็สงสารเขาแวะให้อาหารเรื่อยแต่น้องพวกนี้พฤติกรรมน่ารักนะก็แต่อย่างที่ว่า มีเห่าบ้างเนาะ อ่ามาแล้วคิวใครมาต่อ อ่ะ มอมแมม เดี๋ยวก่อนสีตากินไปแล้วลูกมอมแมมมา มอมแมม เดี๋ยวก่อนมอมแมมก่อนมอมแมมมาเร็วมอมแมม มาเร็วโอ้โอ้ยเห็นไหมล่ะฉลาดทุกตัว มา อ๋อทุกก่อนลืมลืมบอกชื่อทุกคนนะครับผมก็ตั้งชื่อให้แก๊งนี้ไปนะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้เลยนะครับหัวโจกนะครับเจ้าสี่ตานะครับผมเรียกเจ้าสี่ตาเลย อ่าลองหัวโจกตัวนี้จะเป็นเจ้ามอมแมมนะครับฉลาดมากครับสีขาวนู่น ส่วนตัวนี้จะเป็นน้องเล็กสุดนะครับไอ้ขาวนะครับ อ่าส่วนนี้จะเป็น ไอ้อ่าผมเรียกอัลเลอร์นะครับ หน้าตาทรงคล้ายๆรอตไวเลอร์นะครับ ส่วนตรงนั้นเป็นสี่ตาใหญ่เจอแก๊งโน้นมาแล้วมาทางนี้มาไม่สี่ตามานี่เร็ว มา ไอ้ขาวน้อย ไม่ต้องเลยสี่ตา อ่าหิวกันละสิ มาเร็วมอมแมม โอ้ก็ลืมเลยครับเพื่อนๆคิวใครมานี่อ่ะตัวนู้น มานี่อย่าไปมาเร็วไม่ ทำคิวนะ ผมมาให้ทุกวันนะครับเพื่อนๆอ่ะเร็วแรกๆมาแย่งกันยิ่งกว่านี้นะครับ มาอืมมาไอเลอร์อาเลอร์นี่ครับอาเลอร์ครับ ล็อตไวเลอร์พันทางนะครับตัวนี้ <laughs> มีเชื้อหรือเปล่าไม่รู้เนาะผมเรียกครับตอนนี้ครับเจ้ามอมแมมนะครับ วันนี้ไงหน่อยนะมอมแมม ไอ้ข่าวครับน้องเล็กครับตัวนี้ไม่ค่อยทันเขามานี่ แง่ม ไอ้สีตาตัวแสบ อาเลอร์ว่าไง อาเลอร์อาเลอร์อีกอันไหมอาเลอร์ไม่ค่อยทันเหมือนกันไงหน่อยอาเลอร์นี่นะครับมาตอนแรกนะครับ บอกเลยว่าขี้ระแวงมากแล้วก็ กลัวครับไม่รู้ว่าน้องอาจจะเคยโดนตีบ่อยโดนกัดจากพวกนี้บ่อยหรือเปล่านะครับอืมมอมแมมเนี่ย หมาจรก็น่ารักเหมือนกันนะครับทักทายครับทุกคนวัดนะครับ คุณการจนาทันเชื้อนะครับ <laughs> แต่ผมไปมาเมื่อวานผมไม่เจอน้องเขาผมไม่รู้ว่ามีใครมาช่วยไป เออตาใคร ตาใครมอมแมมมานี่ มอมแมม มอมแมม แมบ นี่เร็วอาบ ว้า มาสีตา อ่ะอ่ะอ่ะไม่แย่งกันไม่แย่งกันไม่แย่งกันงับ เดี๋ยวนะ มาอึบโดนนายอยากได้ต้องพยายาม อ่า อ่า โอ้โหโอ้โห ไอตัวนี้สองตัวเล็กกับเขาไม่ค่อยทัน สีตามาอีกแล้วมาโดโดดขึ้นลูกโดดโดดขึ้นโดดลูกโดดลูกโดดลูกอ่ะโอ้ยเจ็บนิ้วนิดหน่อย ไม่เป็นไร มา ตาใครโน่นไอ้โน่น ไอ้สีตามึงตลอดตลอดโอ้ย อ่า อาเลอร์ อาเลอร์ เราชื่ออาเลอร์นะจำไว้ อาเลอร์จำไว้นะ อาเลอร์อา สวัสดีครับผมชื่ออาเลอร์ครับ ทักทายทุกคนนะครับอ่า สวัสดีครับผมชื่อมอมแมมหนูชื่อมอมแมมนะคะ อ่าสวัสดีค่ะหนูชื่อสีตานะคะ สวัสดีครับ ผมชื่อ อาอาน้องขาวนะครับเป็นน้องเล็กนะครับ ส่วนนู่นนะครับ สีตาใหญ่นะครับอ่าทรงนี้จะ ก้าวร้าวก้าวร้าวเล็กๆนะครับกำลังดัดนิสัยอยู่ตอนนี้กำลังสอนอยู่ อาเลอร์ <laughs> อาเลอร์รอนานแล้วเหรออ่ะอาเลอร์ตอนนี้อืม อาเลอร์ อามอมอามอมแมมว่าไง มาเดี๋ยวเหอะมาอีกแล้ว มานี่ใคร มาแมมมามาแมมลูกมาเอามาแมมนะอันนี้ตัวรักผมเลย อืมวันนี้หงอยๆนะ หงอยๆนะ ว่าไง อืมหมดแล้ว หมดแล้วสองถุงแล้วคนละห้าชิ้นแล้วนะ อิ่มชิ้นใหญ่ๆเลยอิ่มไหม อืม เดี๋ยวพ่อต้องไปดูเจ้าเป๋สิ อ่าอ่าสวัสดีทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากเลยนะครับ ฝากติดตามฝาก support ช่องน้อยๆนิดนึงนะครับ พยายามหาจะพาน้องหมาจรน่ารักน่ารักนะครับมาให้ทุกคนได้ดูนะครับอยากให้ทุกคนได้ดูอีกมุมหนึ่ง นะครับ นี่ครับอืม ไอ หมาจรนะเนี่ยหมาจรก็มีหัวใจครับ ว่าไงทักทายหน่อยอ่ามาทำความรู้จักกันหน่อยครับนี่ครับสวัสดีครับอ่า อันนี้ เจ้าขาว อ่า โอ้โอ้โห แก๊งนี้นะครับ โอ้โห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  โอ้โห มาเหลือที่เด็ดอยู่มานี่มาแล้วมานี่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  มานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่ <coughs> มาตีตา <laughs> มารอทุกวันเลยครับ อันนี้ โอ้ยเช้าเย็นเดี๋ยวเย็นมาอีกรอบนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูนะครับฝากกดติดตามหน่อยนะครับ ช่องน้องหมาจรนะครับช่อง Sam Chaiyo น้องหมาจรพาเพลินนะครับก็ จะพาทุกคนไปดูน้องหมาจรนะครับน่ารักน่ารักอยากให้เห็นอีกมุมหนึ่งนะครับอ่า อ่าว่าไงมอมแมม สีตา เจ้าขาว อันนี้เจ้าสีตาใหญ่นะครับอ่าฮะ อันโน้นนะครับอัลเลอร์นะครับเนี่ยตัวนี้ผมชอบเอกลักษณ์ชัดเจน <laughs> หล่อนะนี่โอ้โหสีตา อ๋อ อ๋อ มาฮะ อาหาร อาหารนี่นะครับเจ้าแก๊งนี้นะครับ เปิดเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามานะครับก็เจ้าแก๊งนี้นะครับจะเป็น หมาจรนะครับที่เดิมทีนะครับ อยู่ตรงนั้นคือตรงนั้นนะมันเป็น ร้านก๋วยเตี๋ยวเก่านะครับ แล้วมันเป็นหมาร้านก๋วยเตี๋ยวเก่านี่แหละ แล้วร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเดิมแล้วเขาก็ได้ย้ายออกไปปิดตัวลงด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้เนาะ แต่ว่าเขาย้ายไปนะคือน้องหมาทิ้งน้องหมา พวกกลุ่มนี้เอาไว้นะครับ มันก็เลยเป็นหมาจร โดยปริยายนะครับ พวกนี้จะเป็นหมาจรที่มีบุคลิกน่ารักนะ ธรรมดา มาช่วงแรกๆเมื่อสองสัปดาห์ก่อนนะครับผมมาให้อาหารไปเนี่ย แย่งกันกัดกันเละเทะหมดนะครับ หลังๆพอมาเริ่มให้อาหารจากมือสอนให้กิน ทีละตัวเนี่ยน้องก็ดูมีระเบียบมากขึ้นพอเจอเราเหมือนเขาจะรู้เลยว่า เขาจะรู้อัตโนมัติเลยนะครับว่า ต้องทำยังไงนะครับคือที่ผมทำให้ดูทุกคนดูคือแค่ผมจะพยายามจะบอกว่าจริงๆอ่ะใจเย็นๆครับอย่าไปตีเขานะครับการสอนหมาอะไรพวกเนี้ย พวกเขาอ่ะค่อยๆเขาเขาไม่รู้เรื่องครับพวกเขาพูดกับเราไม่ได้นะครับ พวกเขาได้แค่การสื่อสารด้วยแค่ภาษากายครับเราก็เช่นกันนะครับสื่อสารเขาได้แค่ภาษากายเท่านั้น อย่าไปตีเขาเลยครับเหมือนเราแหละครับ เรายังไม่อยากโดนตีไม่อยากโดนอะไรนะครับเหมือนกันเลยนะครับ อ่า อ่าดู ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคน อ่า แต่ผมกำลังจะแก้ปัญหาเรื่อง วิ่งข้ามถนนของพวกนี้อยู่ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ เออ อ่ะนี่หน่อยมา จะไปแล้วอเล็ก มาเล่นกันก่อนกลับ จะไปแล้วอืม ครับ ก็นะครับ <laughs> ใช่ครับเราสื่อสารเขาได้แค่ภาษากายครับ ถ้าเราตีเขานะครับ มันจะเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีต่อพวกเขาต่อไป ตลอดกาลเลยก็เป็นไปได้นะครับบางตัวเนี่ยอาจจะแบบว่าเป็นซึมเศร้าเป็นอะไรไปเลย คนรักหมาเขาจะรู้กันเนาะ <laughs> อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่อง Sam Chaiyo หมาจรพาเพลินน้อยๆนะครับเป็นช่องที่ คนรักหมาอย่างเราๆนะครับ อ่าบางคนอาจจะไม่ค่อยมีเวลาอาจจะด้วยที่ไม่อะไร อาจจะรักหมาเหมือนกับผมนะครับแต่ว่าอาจจะไม่มีเวลาเลย มาดูช่องผมได้นะครับว่างๆนะครับก็จะมีหมาจรน่ารักน่ารัก ทั่วไปทั่วประเทศเลยนะครับที่ผมเจอผมจะช่วยเท่าที่ช่วยเหลือได้นะครับทุกคน ให้อาหาร น้องๆเขาแค่นี้ผมก็สุขใจด้วยนะครับ ผมก็อยากให้คนยุคนี้หันมาทำบุญกับพวกอย่างนี้ดีกว่านะครับ ทำบุญปั๊บ ผมว่าได้บุญเลยนะ สุขใจที่เรานะสุขใจที่ผู้รับเราทำทั้งๆที่รู้ ว่าเราเนี่ย ไม่ได้ผลตอบแทนอะไรเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ โอเค <laughs> ผมเพิ่งให้อาหารน้องหมาเสร็จไปนะครับ ก็ ยังไงฝากทุกคนกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนเย็นครับ ทุกคน อืม อ่าอ่าอันนี้มามามาโอ้โหมา